เอาละทุกคนคลิปนี้นะคะ แม่ประวานก็จะพามาทำ task ข้อ 10 นะคะ No 10 TikTok ถ่ายคลิปแนะนำการทำงาน Work from home WFH Work from home เด้อออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะ เนื่องจากว่าแม่ประวานเป็นสาวนาเด้อ <laughs> มาทำคลิปแนะนำงาน work from home นะคะ หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านนั่นเองทำยังไงเนาะโอเค ทีนี้เพื่อน โอ้ อันนี้ต้อง 350 คนนะคะใน TikTok เพราะว่าโจทย์ข้อนี้ให้ทำใน TikTok แมนบอโอเคเนาะถ้าเรามีผู้ติดตามยังไม่ถึงนะคะ เราก็ต้องไปเพิ่มเพื่อนให้ถึงก่อน แล้วก็มาทำกันเลยค่ะ โดยการถ่ายคลิปนะคะ วิธีการทำก็คือ ให้มีรายละเอียดดังนี้นะ มีสคริปต์ให้เรียบร้อยค่ะเนี่ย พูดตามสคริปต์ด้านล่างนี้โดยพูดทีละประโยคนะ วันนี้อาจจะมาแนะนำงาน work from home ที่ทำได้ง่ายได้เงินจริงด้วยเราท่องให้ได้แล้วเราก็ปิดเนาะหยุดวิดีโออย่างเงี้ยอย่างตัวเรานะทำมาเท่าไหร่บอกตามความเป็นจริงเลย บางคนทำมา 2 วัน 7 วัน 1 อาทิตย์ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนหรือว่า 1 ปีก็บอกไปเลยว่าเราทำมาเท่าไหร่แล้วจำนวนเงินที่เราได้เนาะแต่การลง TikTok น่ะอย่าใช้คำว่าได้มาแล้ว 200 บาท ได้มาแล้ว 2,000 บาท 20,000 บาทอะไรไม่ได้นะคะ จะบอกตัวเลขตรงๆอย่างนั้น เดี๋ยวโดนแบน ให้เราใช้คำเลี่ยงๆ เช่นว่าถ้าเราได้ 200 บาท เราก็บอกว่า ได้แล้ว 2 ใบแดง ถ้า 2,000 ก็บอกได้แล้ว 2 ใบเทาหรือ 5 ใบม่วง หรือ 20 ใบแดงประมาณนี้นะคะ หรือเราจะใช้คำว่าเราได้ค่ากับข้าวแล้วนะวันนี้ 2 ใบแดงอย่างเงี้ยค่ะ รอดนะ ถ้าใช้คำพูดแบบนี้รอด แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ทำได้แล้วเนี่ย อันนี้เราเรียกว่า task marketing แค่โพสต์ตามแค่นี้ก็ได้ค่ากับข้าวแล้วโพสต์ละ 2 ใบแดง สูงสุด 20 ใบแดงต่อวัน ใครอยากทำพิมพ์สนใจไว้ได้เลย ว่างๆ เราจะเข้ามาตอบนะ พูดเสร็จแล้วก็จะไปทำ task ก่อนนะอะไรเงี้ยนะคะ ให้พูดประมาณนี้เนาะ เอาละทีนี้เราจะไปแล้วเด้อจะไปทำแล้วนะจ๊ะไปให้เราออกไปนี่ได้เลยค่ะ ออกไป TikTok นะคะไปออกไปช่อง TikTok เราเลย TikTok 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 อ่ะ นี่ ช่อง TikTok เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าต้องมีเพื่อน 350 คนขึ้นไป
เจอคอมเมนต์แบบคนเนี่ยเยอะมาก
อ่ะ อันนี้ยังไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปช่องที่มีเพื่อน 350 คนอ่ะ เราต้องเลือกช่องให้ได้ด้วยแม่ปานจะมาช่องนี้ดูดิถึงยัง ช่องนี้ คือเราจะทำสำรองไว้เยอะนะโอเคอันนี้608คนถึงนะคะเป็นตามเงื่อนไขเนาะ ทีนี้เราก็จะมากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาจับเวลาเห็นไหมเห็นหน้าแม่ประวานไหมโอ้โห อย่างสวยเชียววันนี้ ก็บอกเลยว่าทำงาน work from home เนาะทำงานอยู่บ้าน <laughs> ทีนี้ ฉากไม่สวยทำไงไม่เป็นไร ตัวนี้จะทำเรียวๆเนาะเพราะว่าอันนี้อยู่ที่บ้านโอเคนะคะทุกคน เรา จำไม่ได้ให้เราจดไว้นะแต่ถ้าใครมีโทรศัพท์นะคะเราก็สามารถทำแบบนี้ อันนี้ได้อย่างเงี้ย ทำคัดลอกแคปชั่นมาไว้เลยถ้าใครไม่มีก็จดใส่กระดาษไว้ค่ะโอเคไหมทีนี้แม่ประวานเนี่ยแคปหน้าจอแล้วส่งมาอีกเครื่องหนึ่งเนาะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้มีโทรศัพท์หลายเครื่องหรอก แต่ว่าตอนนี้มันทำงานออนไลน์ไงมันจะเป็นต้องมีอ่ะของมันต้องมีอ่ะโอเคไหมทุกคน มา จะไปแล้วนะทีนี้จะเริ่มแล้วนะอ๋อเนี่ยเห็นไหมหน้าสดมากไม่ได้ใช้แอปใช้อะไรเลยอ่ะทุกคน <laughs> โอเคทีนี้ เราจะบอกว่า วันนี้จะมาแนะนำงาน work from home นะคะโอเคนะ 3 4 วันนี้จะมาแนะนำงาน work from home หยุดไว้ก่อนเห็นไหมปุ่มสีแดงเราหยุดไว้มันหยุดละทีนี้เราท่องประโยคต่อไปค่ะ work from home ที่ทำได้ง่ายได้เงินที่ทำได้ง่ายได้ค่ากับข้าวจริงๆนะเรา รับเยอะมากแล้วก็มีเงินไปจ่ายหนี้ด้วยแหละ นอกจากนั้นนะเรายังมีตังไปให้พ่อให้แม่ด้วย และตอนนี้เราก็เริ่มมีเงินเก็บแล้วนะ แค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้แล้ว อันนี้เขาเรียกว่า Task Marketing แค่โพสต์ตามแค่นี้ก็ได้ละโพสต์ละ2ใบแดง สูงสุดวันละ20ใบแดงเลยจ้า และถ้าใครอยากจะทำเม้นไว้เลยนะคะว่าสนใจเดี๋ยวว่างๆแม่ประวานจะเข้ามาตอบแล้วก็พาทำนะคะพูดเสร็จแล้วแม่ประวานก็ไปทำงานต่อเลยเด้อไปทำทักต่อกันแล้วนะคะวันนี้หาข้าวๆก่อนสัก20ใบแดงเนาะไปละ เห็นไหมคะจบละคลิปของเราเนาะทีนี้เราจะไปส่งคลิปนะคะ ให้เรากดเครื่องหมายถูกค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำงาน Work from Home ที่ทำง่ายๆ ได้ค่ากับข้าวจริงๆนะ อย่างตัวเราเองนะทำมาปีกว่า รับแล้วเยอะมากๆ แล้วก็มีเงินไปจ่ายหนี้ด้วยแหละ
โอเคจะถัดไปเนาะ
นอกจากนั้นนะ เรายังมี ทำนะคะ พูดเสร็จแล้วแม่ปานก็ไปทำงานต่อละเด้อไปทำ task ต่อกันแล้วนะคะวันนี้หาข้าวก่อนสัก 20ใบแดงเนาะไปละ วันนี้จะมาแนะนำงาน Work from
จากนั้นเราก็กดเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาใส่แคปชั่นนะ หาค่ากับข้าวเนาะใช้คำนี้นะคะทุกคนหาค่ากับข้าว หาค่ากับข้าวไม่เอายาวนะจะเอาแค่นี้ พิมพ์ละหาค่ากับข้าว ทีนี้ก็จะไปใส่แคปชั่นใส่แฮชแท็กค่ะ selection แฮชแท็ก selection to you แฮชแท็กท้าพปาแฮชแท็กพลิกตอนจบอ่ะโอเค ทีนี้ก็จะกดโพสเลยค่ะ ลูกศรตรงนี้นะคะ
วันนี้จะมาแนะนำงาน
แล้วก็กดถัดไป
Work from Home
ด้านล่างกดถัดไป
ที่ทำง่าย
แล้วก็กดโพสต์ค่ะ โอเค เดี๋ยวรอ
มาปีกว่า
สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ
รับแล้วเยอะ
กดหัวใจให้คลิปก่อน
ก็มีเงินจ่ายหนี้ด้วยแหละ
แล้วก็พิมพ์ว่ายินดีแนะนำยินดีแนะนำพิมพ์ประมาณนี้นะคะ
นอกจากนั้นนะ เรายังมีตังค์ไปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็มีเงิน
โอเค
เก็บแล้วนะ
ทีนี้เราก็จะมาคัดลอกลิงก์ไปตรงนี้นะคะ
แค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้แล้ว
เนี่ยจุด3จุดหรือจ้ำ3 จ้ำแล้วมาตรงที่คัดลอกลิงก์
นี้เขาเรียกว่า task marketing แค่โพสต์ตามแค่นี้ก็ได้โพสต์ละ2 ใบแด
สังเกตข้างบน มันขึ้นคำว่าคัดลอกลิงก์แล้วนะคะ
ง สูงสุดวันละ
ถ้าดูไม่ทันนะคะเดี๋ยวทำให้ดูใหม่
20 ใบแดงเลยจ้า
มาตรงนี้แล้วก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์
และถ้าใครอยากจะทำเม้นไว้เลยนะคะว่าสนใจ
สังเกตข้างบนคัดลอกลิงก์เสร็จแล้ว
เดี๋ยวว่า
เราจะออกไปส่งงานนะคะ มาตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยข้อที่เราจะต้องส่งนะคะ เนี่ยเห็นไหม มาเลยมาเลย กดส่ง Daily Task เลยค่ะ เห็นไหมสีแดงตัวนี้กดส่ง Daily Task ค่ะ วางแถวข้างบนเอานิ้วจิ้มนะคะ จิ้ม พอมันตัวหนังสือขึ้นคำว่าวางเราก็กดค่ะ ไปหนึ่งทีนะคะ จากนั้นเราก็ใช้นิ้วเราลากขึ้นไปนะคะ เห็นคำว่าส่ง Daily Task ส่งเลยค่ะ กลับสู่ My Daily Task ทีนี้เราก็รอให้เจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจงานของเราเนาะ โอเค คลิปแนะนำการทำงาน Work from Home รอตรวจสอบอยู่ค่ะตอนนี้ ถ้างานผ่านแล้วก็รับไปเลยค่ะ ค่ากับข้าว 200 บาทต่อโพสต์นะ วันนี้ทำกี่งานแล้วเนี่ย โอ้อีก 1 2 3 4 อีก 5 ข้อค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ปานขอไปทำ task ต่อก่อนแล้วนะคะ อีก 5 ข้อ ขอเอาตังค์สัก 1,000 บาทไว้ก่อนนะ ถ้าครบ 10 ข้อวันนี้แม่ปานก็รับไปเลยค่ะเนาะ2,000 บาท แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ใครทำก็ต้องรีบทำนะ เพราะถ้าเลยช่วงนี้ไปอ่ะโพสละ 200 บาทมันอาจจะไม่ได้นะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ตามความเหมาะสม แล้วก็รอฟังประกาศจากทางบริษัทสยามซีเล็คชั่นได้เลย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย